โฟร์ไลฟ์วิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพภูมิคุ้มกัน สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพทุกๆท่านนะครับพบกับผมคำผางพงษ์ทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทโฟร์ไลฟ์ประเทศไทยคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำโอกาสของการทำธุรกิจออนไลน์กับระบบวิทยุออนไลน์โดยผมได้เซตระบบของวิทยุออนไลน์มาร่วมกับการทำธุรกิจออนไลน์กับบริษัทโฟร์ไลฟ์นี่ก็ตัวอย่างของเว็บไซต์เมื่อคุณสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับคุณจะได้ landing page ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นเพจหน้าเดียวนะครับในรูปตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปของคุณนะครับตรงนี้ก็ตัวแทนจำหน่ายนะครับก็จะเป็นชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะครับในเพจนี้นะครับก็จะมีวิทยุออนไลน์นะครับจะมีผู้ฟังอยู่เป็นประจำคือเมื่อคุณสมัครเข้ามาคุณจะมีคนที่ฟังวิทยุอยู่แล้วนะครับและถ้าเกิดว่าคุณได้แชร์เว็บไซต์นี้ไปนะครับแล้วมีคนเข้ามาฟังแล้วปรากฏว่าเพจหน้านี้มันเป็นของคุณเวลาสั่งซื้อเขาก็จะติดต่อกับเบอร์โทรศัพท์ของคุณหรือคลิกลิงก์เชื่อมต่ออีเมลของคุณนะครับเกี่ยวกับบริษัท โฟร์ไลฟ์นะครับก็เป็นบริษัทวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะมีรายละเอียดของบริษัทและนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์ก็ดีต่อผู้สูงอายุนะครับ ดีต่อผู้ป่วย คนที่ไม่อยากป่วยนะครับหรือว่าคนที่อยากจะรวยนะครับผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อกันมากที่สุดนั่นก็คือผู้ที่ผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะครับผู้ที่ป่วยว่างั้นเถอะไม่ว่าจะเป็นโรคเอดส์นะครับไวรัสมะเร็งวัณโรคเชื้อ โรคเรื้อรังต่างๆนะครับรวมไปถึงผู้ที่มีเกล็ดเลือดต่ำผู้ที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันต่ำนะครับแล้วก็ผู้สูงวัยที่ต้องการภูมิคุ้มกันนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบภูมิคุ้มกันนะครับ พูดถึงผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟร์ไลฟ์ก็ต้องพูดถึงระบบภูมิคุ้มกันนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นั้นคือภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของภูมิคุ้มกันดังนั้นเมื่อพูดถึงผลิตภัณฑ์ของบริษัทก็ต้องพูดถึงระบบภูมิคุ้มกันเพราะว่าเราจำหน่ายขายภูมิคุ้มกันนั่นเองก็จะมีรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันแต่ละตัวนะครับที่มีความสำคัญและเกี่ยวโยงกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟร์ไลฟ์ก็จะมีอยู่ในนี้นะครับและในที่นี้นะครับก็จะมีโอกาสทางธุรกิจนะครับโอกาสของการมีสุขภาพดีพร้อมมีรายได้นะครับงานนี้ไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับแค่ว่าคุณนำเอาหน้า landing page ตัวนี้แหละไปแชร์เมื่อมีคนดูครบพันวิวนะครับคุณจะได้เงินสดหนึ่งร้อยบาทนะครับ หรือว่าพันละร้อยเท่านั้นเองนะครับมีคนดู หนึ่งพัน คุณก็ได้หนึ่งร้อยนะครับครบทุก หนึ่งพัน นะครับก็จะได้เงินสดหนึ่งร้อยบาทนะครับโอนเงินวันละหนึ่งร้อยบาทก็ให้ทุกๆ หนึ่งพัน นะครับครบ หนึ่งพัน ก็ได้นะครับและนอกจากนี้นะครับเด้งที่สองนะครับนั่นก็คืออาจจะมีลูกค้าที่สนใจอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์อย่างสมมุติว่าเขาต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับสำหรับภูมิแพ้แพ้ภูมิตัวเองนี้นะครับเวลาเขาคลิกสั่งซื้อนะครับเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าเวลาลูกค้าคลิกซื้อนะครับมันก็จะไปเปิดที่ฟอร์ม Google ที่เป็นอีเมลของสมาชิกเองนะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่สมัครเป็นสมาชิกก็จะต้องมีอีเมลนะครับเพื่อรับออเดอร์นะครับและนอกจากนี้นะครับสุดท้ายก็จะเป็นการติดต่อเจ้าของเพจก็จะคลิกที่ Contact นะครับก็จะเป็นการติดต่อเรานะครับก็จะมีชื่อมีที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไลน์ นะครับแล้วก็แผนที่นะครับเพื่อแสดงตัวตนให้คนรู้ว่าคุณเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงนะครับน่าเชื่อถืออยู่จังหวัดไหนคนที่อยู่ในจังหวัดนั้นก็ก็จะไปใช้บริการกับคุณนะครับก็เน้นย้ำนะครับสมัครสมาชิกร่วมหารายได้ออนไลน์กันนะครับแชร์มีคนดูคุณได้เงินพันละหนึ่งร้อยโอนเงินทุก หนึ่งพัน วิวนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับต้องการอยากจะร่วมสมัครเป็นผู้จำหน่ายก็คลิกนี่เลยครับลงทะเบียนลงทะเบียนรับรายได้นี้นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บ จากนั้นก็กรอกนะครับกรอกชื่อนามสกุลนะครับที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับคุณชอบโฆษณาแบบไหนนะครับมีช่อง YouTube หรือไม่มีชอบเว็บไซต์ชอบอะไรก็ให้รายละเอียดมานะครับว่าคุณชอบในส่วนไหนนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบทั้งหมดคุณก็คลิกที่อื่นๆนี้นะครับคลิกที่ตัวอื่นๆนี้นะครับแล้วก็บอกก็กรอกรายละเอียดตรงที่อื่นๆนี้แหละครับแล้วก็คลิกส่งเข้ามานะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ landing page ไปทำธุรกิจออนไลน์นะครับวันวันหนึ่งคุณเปิดเข้ามาฟังเพลงในวิทยุตรงนี้ก็จะนับวิวให้คุณเปิดเองก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าวิวมันขึ้นนะครับวิวมันจะขึ้นอยู่ตรงไหนคุณจะดูได้ตรงไหนนะครับสมมติว่านี่คือ landing page ของคุณนะครับคุณจะไปดูตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยท้ายสุดนี้นะครับจะมีจำนวนวิวที่ขึ้นนะครับอันนี้ผมทำเมื่อวานนี้นะครับวิวก็ขึ้นอยู่ยี่สิบแปดวิวนะครับถ้าร้อยวิวก็คือสิบบาทพันวิวก็คือหนึ่งร้อยนะครับเพียงคุณสมัครคลิกลงทะเบียนเข้ามามาหารายได้ด้วยกันมาฟังเพลงเพราะๆและก็มาหารายได้จากการฟังเพลงด้วยกันนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ โฟร์ไลฟ์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ